ผมเชื่อว่าในทุกๆวันนี้ครับคนที่เริ่มต้นทำธุรกิจครับ มีไอเดียเกิดขึ้นในแต่ละวันครับเยอะมากมายฮะ แต่เชื่อไหมครับว่าในโลกของธุรกิจเราเนี่ย มีไอเดียที่ประสบความสำเร็จเนี่ยแค่สามในเจ็ดหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ส่วนหนึ่งที่ทำให้ธุรกิจไม่ประสบความสำเร็จครับเพราะหลายๆครั้งเวลาเรามีความเชื่อว่าธุรกิจนี้จะประสบความสำเร็จการสร้างสินค้าแบบนี้จะประสบความสำเร็จ เราหลงรักความคิดตัวเองมากเกินไป จนลืมที่จะตั้งคำถามหรือไปคุยกับลูกค้าอย่างแท้จริง อันนี้คือกระบวนการฮะ ที่หลายๆคนเนี่ยทำตอนที่เราสร้าง Product ขึ้นมาครับ เรามีไอเดียที่ดีครับเราเชื่อครับว่าไอเดียที่เราทำเนี่ยจะเป็นไอเดียที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ เราก็จะเอาไอเดียนั้นนะครับไป research ตามเว็บไซต์ research อยู่ในห้อง research อยู่ในบ้านของเราออฟฟิศของเรา หลังจากนั้นฮะพอข้อมูลมัน support ข้อมูลเราเยอะๆเราก็จะเชื่อว่าถ้าเราทำสิ่งนี้แล้วเนี่ยมันน่าจะดี เราก็จะเอาข้อมูลที่เราได้ครับออกไปทำธุรกิจไปสร้างสินค้าและออกไปขายครับจนสิ่งที่เกิดขึ้นฮะอันนี้คือข้อมูลสถิติของ ซี บี Insight ฮะ เขาบอกว่าสตาร์ทอัพครับส่วนใหญ่ที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย ข้อแรกที่ fail เยอะที่สุดครับหรือไม่ประสบความสำเร็จเยอะที่สุดคือสร้างสินค้าที่คนไม่ต้องการฮะ เพราะอะไรครับเพราะเราหลงรักในสิ่งที่เราเชื่อว่ามันจะสำเร็จแล้วก็นั่งมโนมันแล้วก็นั่งหาข้อมูล research แล้วก็ bias กับข้อมูลนั้นเราก็เชื่อว่าข้อมูลนั้นเนี่ยจะทำให้เราประสบความสำเร็จวันนี้ฮะเราจะเปลี่ยนวิธีคิดกันนิดนึงครับ เปลี่ยนจากการที่เป็นผู้ประกอบการขอชวนให้มาเป็นนักวิทยาศาสตร์ฮะ ผมจะพาทุกคนมาเป็นนักวิทยาศาสตร์ครับ วันนี้ผมเลยมีเครื่องมือฮะที่จะทำให้การพิสูจน์หาความจริงเนี่ย มันมี framework และมันทำได้ง่ายขึ้นครับ เครื่องมือนี้เรียกว่า Javelin Board ฮะ ตัว Javelin Board ฮะหลักการทำงานของ Javelin Board เนี่ย ง่ายมากครับ การทำงานของ Javelin Board เนี่ยจะแบ่งด้วยกันทั้งหมดสองส่วนฮะ ส่วนแรกครับอยู่ที่ฝั่งซ้ายมือฮะ ส่วนนี้จะใช้สำหรับในการ brainstorming ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือส่วนขวามือครับ ส่วนนี้ครับจะใช้ในการทำ execution ฮะ ต่างกันยังไงครับ ส่วนซ้ายมือครับที่ใช้ในการ brainstorming เนี่ยจะใช้ในกรณีที่เราในทีมเนี่ย ระดมความคิดร่วมกัน เพื่อจะพิสูจน์ว่าเราในทีมเนี่ยมีความคิดที่ตรงกันแล้วมองเห็นภาพเดียวกัน ส่วนฝั่งขวามือฮะเป็นส่วน execution ครับใช้สำหรับตอนที่เราออกแบบการทดลองและลงไปทดลองกับลูกค้าเราแล้วไปเก็บผลการทดลองเพื่อที่จะได้ผลลัพธ์แล้วทำให้ธุรกิจเราขับเคลื่อนไปข้างหน้าครับ ถ้าเราสังเกต ฝั่งขวามือนะฮะ เราจะเห็นว่าฝั่งขวามือเนี่ยจะมีคอลัมน์ครับ เลขต่างๆ หมายถึงว่าการเก็บการทดลองในแต่ละครั้งครับ ซึ่งหมายความว่ายังไงครับ ซึ่งหมายความว่าการใช้ Javelin Board ในการทดลองเนี่ย เราจะไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียว แล้วออกไปคุยกับลูกค้าแค่ครั้งเดียว เราจะมีการทำซ้ำๆ เรียนรู้ซ้ำๆ แล้วก็ใช้ซ้ำๆ และเก็บผลมาและให้มันดีขึ้นในแต่ละครั้งฮะ และการทดลองครั้งนี้ครับ หลักการในการทำการทดลองเนี่ยก็เหมือนอย่าง สาม ข้อที่ผมบอกไปครับ หนึ่งครับ ออกแบบการทดลองยังไง สองครับ ออกแบบแล้วถ้าออกแบบดีจะวัดผลการทดลองยังไง และสุดท้ายวัดผลการทดลองยังไง ที่ทำให้เราสามารถไปต่อได้ สาม ข้อนี้คือหัวใจในการทำการทดลองฮะ